อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด เคล็ดวิชาหลุมกำจัดปีศาจของแท้ ในช่วงเวลานี้การช่วงชิงเคล็ดวิชาคุนเผิงท่ามกลางสายตาของมวลชนย่อมตกเป็นเป้าของลูกธนู เมื่อครู่สือห้าวรับรู้ลึกๆว่าเขากลายเป็นศัตรูสาธารณะเสียแล้ว หากไม่ใช่เพราะเขามีความสามารถลองเปลี่ยนเป็นผู้อื่น แม้จะเป็นผู้สูงศักดิ์ก็คงถูกปลิดชีพนับครั้งไม่ถ้วนอย่างไม่ต้องสงสัย บัดนี้กระดูกล้ำค่าตกหล่นแบ่งเป็นหกส่วนยากจะรวบรวมได้อีก อิทธิพลใหญ่มากมายอยู่ที่นี่มีผู้สูงศักดิ์มาเยือนหนึ่งแดนดินชิงมาได้หนึ่งชิ้นก็ถือว่าไม่เลวแล้ว แท้จริงแล้วแม้จะมีคนเชื่อมกระดูกหกชิ้นเป็นหนึ่ง ก็ไม่มีทางรู้ว่านั่นเป็นการสืบทอดเพียงเศษหนึ่งส่วนสามเท่านั้น ห่างไกลจากยานวิเศษเย้ยโลกาอย่างมาโข สือห้าวสุขอุราเป็นอย่างมาก เขาเดินบนเส้นทางของคุณเผิงเมื่อสองปีก่อน บำเพ็ญตนในสภาพแวดล้อมที่ใกล้เคียงกับถิ่นกำเนิดของมัน ด้วยเหตุนี้จึงสังเกตเห็นอักขระประหลาดกลางรังวิเศษเหล่านั้น ในสงครามดุเดือดครั้งสุดท้ายเขาเติมอักขระเหล่านั้นลงไปในกระดูกคุณเผิง ได้รับความลับซึ่งมีค่าสูงสุด เคล็ดวิชาคุณเผิงขนานแท้อยู่ภายในหลุมกำจัดปีศาจ เขาหยิบยืมมือของฝูงชนต่อสู้จนเอาตัวเองเข้ามาตกลงไปข้างล่างจมหายไปในหุบปีศาจ เขาจะไปคว้ายานวิเศษเย้ยโลกาที่สมบูรณ์ไร้มลทินที่แท้จริง ขณะเดียวกันก็ได้โอกาสถอยออกจากกลางวังวนน่ากลัวนั่นพอดี ไม่ต้องพะวงเรื่องศัตรูทั้งโลกล่าแล้ว คาดการได้ว่าบนแท่นบูชานั่นท่ามกลางสายตาประชาชีไม่ว่าผู้ใดได้กระดูกเหล่านั้นไป ต่อไปจะกลายเป็นเป้านิ่งอย่างแน่นอน ไม่สงบสุขชั่วชีวิต นอกจากทะยานขึ้นฟ้าอย่างรวดเร็ว ทำให้แม้แต่เทพเจ้าก็ต้องสั่นสะเทือน หลุมนี้ลึกยิ่งนักทะลุใต้ทะเลไม่รู้ตั้งกี่ลี้ดำมืดขึ้นเรื่อยๆ ส่งเสียงหวีดหวิวท่ามกลางความมืดมิด ราวกับวิญญาณบรรพกาลกำลังร่ำไห้ กระทั่งต่อมา ภาพมายาต่างๆก็ปรากฏขึ้นกรีดร้องเสียงดัง อัปลักษณ์โหดเหี้ยมแผดร้องในถ้ำเก่าแก่อันมืดมิด ประหนึ่งขุมนรกลึกไร้ที่สิ้นสุด ในที่สุดสือห้าวก็ร่วงหล่นลงมา เขาใช้อาวุธล้ำค่าเหาะเหินทะยานลงมาอย่างมั่นคง ก้นหลุมมีแสงสว่างอยู่บ้างเขียวขจีประดุจดวงตาของภูตผี ในหลุมกำจัดปีศาจมีความเงียบสงัดมืดสนิทเสียงกรีดร้องมากยิ่งกว่าเงาแล้วเงาเล่าปรากฏขึ้น บ้างมีรูปร่างคล้ายเจียวบ้างก็เหมือนปีอาน ยิ่งไปกว่านั้นคือนกกระจอกกลืนฟ้า เห็นได้ชัดว่าสิ่งเหล่านี้หลงเหลือจากอสูรบรรพกาลขนานแท้ เคยยิ่งใหญ่จนทำให้ฟ้าดินสะเทือนเลือนลั่น น่าเสียดายที่พวกมันต่างก็ตายไปแล้ว ถูกคุณเผิงสังหารอย่างไร้ความปราณี และวันนี้เหลือเพียงความยึดมั่นไม่เสื่อมคลาย ร่ำไห้โหยหวน ดั่งวิญญาณอยู่ที่นี่ โลกใต้ดินมืดและเงียบมาก มีอุโมงค์ทอดไปที่ห่างไกล สือห้าวมุ่งหน้าเดินไปตลอดทางรู้สึกหนังหัวชาเป็นระลอก มองเห็นภาพมายาของอสูรบรรพกาลชั้นฟ้ามากมาย คำรามไม่หยุดหย่อน ในอดีตคุณเผิงยิ่งใหญ่ปานใดสังหารผู้กล้าในปฐพีไปเท่าใดกันแน่ ไม่ว่าตนใดมีชีวิตจวบจนทุกวันนี้ จะไร้คู่ต่อสู้ยามยืนตระหง่านกลางดินแดนนรกร้าง หก งูเก้าเสียนตัวหนึ่งคำรามหนาใหญ่ไม่รู้ตั้งกี่ลี้ ลิ้นงูแดงสด กลิ่นคาวโชยแตะจมูกพ่นพิษมาทางด้านนี้ กลิ่นอายน่ากลัวจนทำให้สั่นระริก หนึ่งเสียงแผดร้องปักษาปีศาจตัวหนึ่งบดบังฟากฟ้า ชนดวงดาราดวงแล้วดวงเล่าร่วงหล่น บินโฉบลงมา เหาะเหินมาทางนี้เช่นกัน บรูส่วนหนีลำตัวห้อมล้อมด้วยกระแสไฟตัวหนึ่ง กระทืบหนึ่งเท้าลงมาย่ำเหยียบขุนเขาบรรพกาล ความน่ากลัวท่วมท้นท้องฟ้าปลายตามองค์มาทางนี้ สือห้าวประหวั่นพรั่นพรึง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นภาพลวงตา ทว่ากลับสมจริงดุจมีชีวิตแม้กระทั่งกลิ่นอายยังทะลุออกมาข้ามกาลเวลาแห่งบรรพกาลมาเยือนที่นี่ เหล่านี้ล้วนเป็นผู้กล้าที่คุณเผิงปลิดชีพมากมายเหลือเกิน ยิ่งเดินเข้าไปข้างในยิ่งทำให้หนังหัวแทบระเบิด รู้สึกเหมือนมีไอเย็นผุดออกมาจากวิญญาณ ตึงเครียดอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ มันเป็นยุคสมัยแบบใดกันนะ ผู้กล้าเช่นนี้ สิ่งมีชีวิตสูงสุดมากมายปานนี้ก็ทำได้เพียงตายไปอย่างไร้ค่า เหล่าวีรชนแย่งชิงอำนาจแผ่นดินระส่ำระสายอย่างแท้จริง หลุมกำจัดปีศาจเป็นป่าช้าแห่งหนึ่ง ได้ยินว่าศัตรูที่คุณเผิงจับตัวมาเมื่อครั้งนั้นต่างก็ถูกกำราบที่นี่ เศษกระดูกที่มันกินก็ถูกทิ้งลงมาที่นี่ สุดท้ายสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ล้วนถูกมันย่อยสลาย กระดูกวิเศษทั้งหมดกลายเป็นวัตถุดิบชั้นยอด ถูกมันนำเอาไปหลอมรวมในหนึ่งหม้อหมายสร้างอาวุธสงคราม ยิ่งไปกว่านั้นมีคนกล่าวว่าฟ้าทลายของมันก็เป็นสิ่งที่กลั่นออกมาจากกระดูกวิเศษนับหมื่นเผ่าพันธุ์ ด้วยเหตุนี้จึงทำลายสรรพสิ่งผสมผสานอักขระที่แข็งแกร่งยิ่งของนานาเผ่าพันธุ์ ประสิทธิภาพไม่มีสิ่งใดทัดเทียมได้ เมื่อเดินเข้าไปข้างในสือห้าวแทบจะเหน็บชาสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ของคุณเผิงอยู่ลึกๆแสงเรืองแสงไกลลิบๆตลอดทางปักษาเทพเจ้าอสูรนานาร้องโหยหวนและบนพื้นเต็มไปด้วยผงสีขาวสะอาด เขารู้ว่านี่เป็นผงกระดูกเป็นเศษกระดูกวิเศษของผู้กล้าสูงสุดที่ถูกทิ้งหลังคุณเผิงบรรพกาลย่อยอาหาร หลงเหลือหลังถูกดูดซึมอักขระและพลัง บางทีอาจมีผู้กล้าขั้นสูงเยี่ยงคุณเผิงจึงจะสามารถใช้กำลังเอาอักขระดั้งเดิมของผู้อื่นมา สุดท้ายในหลุมที่เงียบสงัดและมืดสลัวมีแม้กระทั่งเทพเจ้าออกมาแล้วทั้งยังมีปีศาจกรีดร้องด้วยเสียงที่ไม่พอใจแต่กลับทำอันใดไม่ได้ผงกระดูกขาวดุจหิมะบนพื้นบอกเล่าความรุ่งโรจน์และความทารุณเมื่อครั้งนั้นยุคดึกดำบรรพ์โหดร้ายมากจริงๆยิ่งใหญ่ดั่งสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็ไม่อาจเลี่ยงความตายได้ มีอักขระส่องแสงตลอดทางพลังอำนาจแบบนั้นเพียงพอจะบดขยี้ทุกสิ่งทำให้ผู้สูงศักดิ์วายชนได้ สือห้าวเดินบนทางของคุณเผิงอักขระเหล่านั้นที่ได้มาก่อนหน้านี้ สำแดงประสิทธิภาพยากลึกอย่างถึงทำงานตลอดทางปกป้องเขาให้ปลอดภัยตั้งแต่ต้นกระทั่งตอนนี้ ไม่เคยถูกปราบปรามสุดท้ายสือห้าวมาถึงสุดเส้นทางของหลุมกำจัดปีศาจที่นี่ไร้เสียงรบกวน ไม่มีเสียงกรีดร้องของสิ่งมีชีวิตเช่นงูเก้าเสียนปีอานเทพเจ้าและปีศาจอีกต่อไปวิเวกวังเวงยิ่งนัก ประตูหินสองบานขวางทางแค่ผลักอย่างเบามือก็เปิดออกทันทีไม่ขัดขวางสือห้าวทว่าสามารถเห็นได้ว่ามีอักขระแปลบปลาบเบียดเสียดยัดเยียดแต่ไม่ฟาดฟันเขา บรรยากาศที่นี่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงไม่มีความมืดมิดและไร้กลิ่นอายเย็นยะเยือก ที่นี่มีแสงสว่างเจิดจ้าเป็นโลกที่รุ่งโรจน์แห่งหนึ่งกลิ่นอายศักดิ์สิทธิ์ลอยมาปะทะหน้า สือห้าวเพิ่งเข้ามาก็สัมผัสได้ถึงความกดดันร่างกายแทบปริแตก ร่างกายที่บุบสลายเป็นทุนเดิมยิ่งสั่นไหวกระดูกเสียงดังกรอบแกรบเลือดหลั่งรินจากกาย นี่เป็นถ้ำหินใหญ่โตมโหฬารภายในมีอ่างเลือด มันแดงสดและระยิบระยับโชติช่วงดั่งดวงตะวันประหนึ่งเพชรสีเลือดกองรวมกันตรงนี้ บางครั้งมีแสงทองยิงออกมาจากอ่างเลือดมีแสงแผ่นกระจายมันคืออักขระยิ่งใหญ่จนทำให้ฟ้าดินสั่นสะเทือน น่ากลัวอย่างไร้ที่สิ้นสุด อักขระคุณเผิงสือห้าวตะลึงพรึงเพริดแค่เห็นเขาก็รู้ว่านี่เป็นเคล็ดวิชาล้ำค่าเย้ยปฐพีในตำนานอย่างแน่นอนเขาเคยเห็นของสืบทอดเศษหนึ่งส่วนสามความรู้สึกแบบนั้นคุ้นเคยเป็นอย่างมาก ในที่สุดเขาก็ปรับตัวให้เข้ากับแรงกดดันที่นี่ได้ เสียงโครมดังขึ้นอักขระนับพันหมื่นพุ่งออกมาจากอ่างเลือด แสงทองกว่าครึ่งทะลวงห้วงอากาศแสงดำดั่งหลุมดำอีกครึ่งเรียงรายเข้าด้วยกัน จากนั้นอักขระทั้งหมดก็แปลงร่างส่งเสียงดังโคร้งเย็นเยียบดุจโลหะ สุดท้ายก็ก่อรูปเป็นชิ้นอย่างรวดเร็วกลายเป็นคุนเผิงหนึ่งตัว นี่เป็นปักษาโบราณผู้สูงส่งที่ก่อตัวจากอักขระ ประหนึ่งมีชีวิตมองเย้ยทวยเทพกำราบบรรพกาลเกรงขามจนถึงขีดสุด คุณเผิงมรดกเป็นแบบนี้นี่เอง สือห้าวตะลึงงัน อักขระของเคล็ดวิชาล้ำค่าชนิดนั้นถูกกลั่นออกมาจนสิ้นซ่อนเร้นในอ่างเลือด ปรากฏขึ้นและก่อตัวอีกครั้งได้ในช่วงเวลาสำคัญคลื่นกระแสเสียงสมจริงอักขระทั้งหมดก่อตัวอีกครา จมหายไปในอ่างเลือดกลายเป็นปลาใหญ่สีดำตัวหนึ่งแหวกว่ายอยู่ข้างใน ปรากฏการณ์น่าตื่นตะลึงเพียงชั่วครู่สือห้าวก็ตกตะลึงนี่เป็นญาณวิเศษบริสุทธิ์ไร้มลทิน เขายืนอยู่ที่นี่อย่างรู้ความเปลี่ยนแปลงต่างๆนานา เมื่อครู่นี้วิวัฒนาการและเลียนแบบอย่างต่อเนื่องเสี้ยววินาทีเหมือนกับหนึ่งร้อยหนึ่งพันปี เขายืนอยู่หน้าอ่างเลือดเช่นนี้เองเขางุนงงไปชั่วขณะราวกับแข็งเป็นหิน สือห้าวตกอยู่ภวังค์การอย่างรู้ขั้นลึกซึ้งสัมผัสความเปลี่ยนแปลงต่างๆกระทั่งเวลาผ่านไปนานเสียงวิ้งดังแผ่วเบา อักขระนับพันนับหมื่นก็ลอยออกมาอีกหนเขาจึงได้สติกลับคืนมา สัญลักษณ์ตัวแล้วตัวเล่าเริงระบำกลายเป็นลำแสงแปลงร่างเป็นพญานกกลายร่างเป็นปลาใหญ่สำแดง กระเพื่อมกลางอากาศกฎเกณฑ์เผยออกมาจนสิ้น บัดนี้ฟ้าดินดังครืนครันเสียงธรรมชาติดังไม่ขาดสายประดุจกำลังแยกฟ้า ไอเลือนรางเป็นเส้นๆปรากฏขึ้นภายในถ้ำหินแห่งนี้ทั้งหมดเพราะญาณวิเศษเย้ยโลกานี้โผล่ขึ้นมา มันแฝงความลับแห่งเหล่าทวยเทพยามเคลื่อนไหวดวงดาราก็ย้อยลงมาดวงดาวขนาดใหญ่ดวงแล้วดวงเล่าปรากฏขึ้นเคลื่อนไหวรอบคุณเผิงตัวนั้น สะเทือนเลือนลั่นส่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ปรากฏการณ์น่าตะลึงเกินไปประหนึ่งผู้สูงศักดิ์ตนหนึ่งยืนตระหง่านกลางจักรวาล สีทิศแห่งฟ้าดินจักรวาลโกลาหลนอนหมานล้วนเคลื่อนไหวรอบตัวมันเกิดขึ้นเพราะมัน ในตาคู่นั้นของคุณเผิงมีกาลเวลาอันไม่สิ้นสุดจางหายไปในหนึ่งสายตาโลกาเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวง ยุคสมัยรุ่งเรืองและล่มสลายอดีตกาลค่อยๆล่วงเลยผ่านไป เมื่อเคลื่อนดวงตากลับมา ในดวงตาคู่นั้นของคุณเผิงมีตะวันจันทราชมหายดาวใหญ่ดับสูญจักรวาลทลายเปิดฟ้าดินใหม่ความโกลาหลพินาศไม่มีสิ่งใดทัดเทียมได้ สือห้าวตกตะลึงอย่างแท้จริง นี่คือคุณเผิงใช่ไหม สมกับเป็นหนึ่งในสิบอสูรบรรพกาล เคล็ดวิชาล้ำค่าชนิดนี้ แกร่งเหลือเกิน แฝงความลี้ลับแห่งเหล่าทวยเทพสลับซับซ้อนอย่างยิ่งยวด สือห้าวเป็นจังงัน เมื่อเริ่มบำเพ็ญตนจะลืมเลือนสรรพสิ่ง เมื่อครั้งที่ศึกษาการหยั่งรู้ดั้งเดิมก็เคยเป็นเช่นนี้มาก่อน บำเพ็ญจนกระอักเลือด ศึกษาจนตกลงไปในทะเลสาบก็ไม่รู้ตัว ตอนนี้เขาดำดิ่งอีกครั้งจิตและวิญญาณตกอยู่ในความว่างเปล่า หายลับไปในอักขระ ดูดซึมความลึกลับไร้สิ้นสุดเหล่านั้น สุดความสามารถ ค้นหาวิชาที่แข็งแกร่งที่สุด หว่างคิ้วของเขาส่องแสง กระดูกหน้าผากโปร่งแสงดั่งโคมไฟเทพเจ้าหนึ่งดวง แสงทะลุออกมามากมายหลายเส้นส่อง สะท้อนท้องอากาศผสานเป็นหนึ่งกับอักขระเหล่านั้น สุดท้ายเนื้อตัวเขาก็เปล่งแสงกระสวนสีทองปรากฏขึ้น เสมือนเทพเจ้าองค์แล้วองค์เล่าทะยานลงมาจากนอกโลก หดตัวอย่างรวดเร็ว นั่งขัดสมาธิบนผิวกายสวดมนต์กลางกระสวนเหล่านั้น เพียงชั่วครู่เวทมนต์ดั่งสายฟ้ามโหฬารพันลึกสะเทือนจักรวาลสั่นไหว อักขระคุณเผิงกำลังลอยลงมาหายไปในผิวหนังของเขาผสานเป็นหนึ่งกับเขา เพื่อให้หยั่งรู้และสัมผัสได้สะดวกมากขึ้น สุดท้ายมีเสียงธรรมชาติตอบสนองดังขึ้น ราวกับเกิดสายฟ้าหนึ่งเส้นฟาดลงมากลางฟ้าดิน คุณเผิงกลางอากาศตัวนั้นระเบิดอย่างสิ้นเชิง กลายเป็นอักขระไม่สิ้นสุด พุ่งเข้าหาสือห้าวก่อตัวใหม่อีกครั้งในกายเขา แสงทองพร่างพรายพร่าตาอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ จากนั้นแสงดำก็ปรากฏขึ้นเป็นสายสายภายในสีทองกลายเป็นลวดลาย นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มหัศจรรย์ มรดกของคุณเผิงเผยออกมาจนสิ้นไม่ขาดตกแม้แต่นิด ไม่ใช่ส่องสะท้อนกลางอากาศ แต่กลายเป็นอักขระมีรูปร่างล้วนตกลงบนร่างกายของสือห้าว หากมีคนพบเห็นคงต้องประหวั่นพรั่นพรึงเป็นแน่แท้ บัดนี้ราวกับสือห้าวแปลงร่างเป็นคุณเผิงตัวหนึ่ง เขาจะกางปีกทะยานฟ้าพุ่งออกนอกโลกหายลับไปในจักรวาลกว้างใหญ่ ในตอนนี้อักขระไม่สิ้นสุดหลอมรวมกันมา ประสานเข้ากับเขาก่อตัวนอกผิวกายอีกหน ส่องแสงเจิดจ้าอย่างที่สุดกลายเป็นรูปร่าง สือห้าวไม่แปรเปลี่ยนยังคงเป็นรูปร่างมนุษย์ เพียงแค่อักขระสีทองและแสงดำเหล่านั้นตกลงมา รวมตัวกันนอกผิวกายประหนึ่งสวมเกราะศักดิ์สิทธิ์หนึ่งชั้น ณ บัดนี้กลิ่นอายสูงส่งตลบอบอวนอัดแน่นทั่วสวรรค์ชั้นฟ้า